ไป โอ้ยจนเมื่อย อีอ้อยไปอัน อีอ้อยไปต่อ อีอ้อยไปต่ออันไปสระผมมันต่อพี่น้องพวกจะมาเบิ่ง คอย อาหารการกินอีสานบ้านเฮามาเบิ่ง <laughs> อีกคือก้าวตามเคยล่ะไป เดี๋ยวข้อยสิไปเจ้าเบิ่งเด้อราคาที่ข้อยได้มาแม่นางวินมอไซค์มาบางหัน ซื้อข้าวเหนียว ซื้อข้าวเหนียวสองถุงถุงละห้าบาทค่ะ กับว่าน่าเกลียดถุงละห้าบาทเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดผู้ใดแม่สวยบ่แม่ไปเฮ็ดเล็บมาอือแม่ไปเฮ็ดเล็บบัดนี้แม่ว่าหนูสิกินข้าวเจ้าแท้แม่ได้ซื้อข้าวเจ้าหอมมะลิถุงละสิบบาทเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เอาไปเฮ็ดเล็บนำติ
นี่เป็นสามสิบบาทแล้ว <coughs> สามสิบบาทแล้วบัดนี้เบิ่ง ปลาทูตัวบักใหญ่ใหญ่ นี่ปลาทูตัวใหญ่ตัวนี้ตัวหนึ่ง ปลาทูใหญ่ปลาทูใหญ่ตัวนี้ตัวหนึ่งบัดนี้แม่ว่าหนูมักแกงเห็ดแม่เลยซื้อแกงเห็ดมาพี่แอมาแกงเห็ดนี่ก็แกงเห็ดถุงหนึ่งนี่นี่เดี๋ยวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ป่นแมงดา ป่นปลาทูแมงดา ป่นปลาทูแมงดานี่ถุงหนึ่ง บัดนี้ผักเดี๋ยวสิให้พวกเจ้าเบิ่งผักเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> เบิ่งผักเด้อ ขอสิพระเจ้าเบิ่งผัก เบิ่ง ให้พระเจ้าเบิ่งผักนี่มีผักหยังแน่ขอสิให้พวกเจ้าเบิ่ง นี่นี่นี่เป็นผักกระเจี๊ยบอ่ะเทเลย นี่ นี่ เบิ่งผักนี่ นี่มีผักสลิดมีเห็ดมีข้าวโพดอ่อนมีดอกแค่ลวกมีบักกระเจี๊ยบ นี่มีเห็ดหนึ่งมีเห็ดลวกนี่พี่น้องนี่นี่ นี่เนี่ย นี่แหละ แล้วก็ข้าวนี่นี่แกงเห็ด ทั้งเบิดนี่พี่น้อง ทั้งเบิดนี่คือ นี่น่ากินบ่พวกแกว่า ขอพระท่านได้แกะออกน่ากินบ่ค่ะปลาทูตัวบักใหญ่หนึ่งและเห็ดเออและและและเห็ดหนึ่งเห็ดหยังนี่ ทุกอย่างเลยเฮาจิ้มกับน้ำพริกกับป่น ป่นปลาทูแมงดา อากะแกงเห็ดอากะข้าว ถ้ากินนี่คืออิ่มสามคนสามคนสี่สี่คนก็ว่าได้เด้อพี่น้องเด้อทั้งเบิดนี่ร้อยแปดสิบห้าบาท ดีก็เข้าไปซื้อดีก็เข้าไป มันแจ้งบ่ล่ะลูกเห็นบ่ล่ะเนี่ย
เห็นอยู่จ้ะ
<coughs> อีอ้อยมันไปสาผมต่อนี่แกะอันอันอันนี้มันป่นแมงดาเด้อค่ะเด้อ โอ้ยต้องต้องต้องหารหัสแกะได้เพิ่นว่าจังซี่ <laughs> โอ้ย สิได้หาช่วงนี้ก็สิอันช่วงนี้ก็สิบ่ได้ตลกโปกฮาปานใดเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในระหว่างที่เฮาก็โศกเศร้าแน่เป็นห่วงทหารหารเฮาโอ้เดี๋ยวแม่เอามีดตัดดีกว่า แกะยาก นี่เพิ่นว่าสิได้ <coughs> สิได้หารหัสแกะถุง นี่จ้ะโอ้ยปนแมงดาหอมห่วยรส นี่ นี่จ้ะคันแม่นเฮาซื้อปลาทูมาตำเองคันแม่นเฮาซื้อปลาทูมาตำเองก็สิหลายบาทอยู่พี่น้องป่นปลาทูแมงดานี่กับปลาทูลูกอะกิน กินเลยปะเนี่ยข้าวนี่แหละค่ะพี่น้อง นี่นี่ข้าวตัวนี้เดี๋ยวอุ่นได้เด้อนะลูกเด้อข้าวเหนียวตัวนี้เขาอุ่นแม่หนูเวฟนะเด้อเดี๋ยวจังค่อยเวฟก็ได้ อันนี้ปลาแดกอันนี้ปลาแดกบองปลาแดกบองซุกค่ะ นี่ปลาแดกบองซุกมากินข้าวนำกันค่ะ บัดเนี้ยมากินข้าวนำกันค่ะพี่น้องเอาหนูกินเลยลูกเดี๋ยวแม่อาบน้ำก่อนแม่จังสิกิน กินก้อนก็ได้หิวนี่มันอันอันนี้อันนี้จังค่อยอุ่นนี่ข้าวเหนียวข้าวเจ้าหอมมะลิขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่เบื้องหน้ากินบ่พวกเจ้าวานี่ผักกะหลายอย่างขอล้างมือแล้วล่ะ นี่ขอกินผัก อ่อนๆขอล้างมือเรียบร้อยแกงเห็ดผสมหลายอย่าง มากินนำกันค่ะแล้วน้องไปพูด ขอบคุณหลายๆค่ะมากินนำกันแบบนี้